เมื่อซุ้งค้าวิดอปะเททาหายละลายดุแกันในวันที่สหรือทศ4ปีคริสต์สองเห่งสาวสองค่ะเมื่อได้อรับวิดอค่ะมาตัยเงเาลายในเมืองไตมีหลายข่าวจังนำ้ำรันได้เอรพีพีโคเขียววันให้เก็บเส้นอาว่าได้เป็นอีกสองจู้ห้ามุง่งโเหเฮือนห้า เจอได้ตีเลว่าแก้มใหเมื่อไงได้อยู่ดีแสนใบเบื้องตัวตีเงาเลี้ยงหุ่นใหม่ข่าวตีเสียงใหญ่อันใต้โอค่าปันเฮียงน้ำบันที่สองป่วนมาหลายวันในกุย s อ p พพปาตีมาสูงสิได้แอพีโคเขียววันให้ขึงลายมันเทียงย่อเก็บเสียนไม้มุ่งหอเฮือนหเฮือนกูเจกูลองดัง น้ำลันจือน้อในเขาเลยเอากวอยเฮ็ดสังก่อมหู่หลีอามทนปีดาหอาปะเทียงทั้งหลายอามนั้นก็เซียนหมายลายจีโขนับคนในเมืองไต่ปัดปื้นหาสิพาจีเวียงในตีอะไรกว่าอยู่ที่วันให้ตีเลียวหื้ลายโคขิวเฮ็ดในตีเป็นเจ้าไหนฮะเออใน,น,นก็ว่ากันแทนกันคำหนึ่งปีดาด้วยาหาันจอยแช่จอยปืนเพลียนลายกานันนันไหน ยินโจไม่ท่าอันตางกว่าที่แล้วก็เก็บเสียนหมายลายจื่อมุ่งโเหเืินเอาไว้ในเมืองไตยหาชิบหาจีวิ่งสิบสองจีตอนในเมืองไตยเนี่ยบัติปินเวียงปางสร้างห้าเล่าไก่ห้าเมืองลาพอดมาลอยไตเลียงเจอในโคเขียวไขวยาจึงอีู่ละ เสยนหมายลายจื่อมาดผองตนินอินทองจู่มุ่งหอเฮือนได้ตื่นแต่ไรมีดีวันให้เออไหนฮะเอออันนี้ก็หลีอามไม่ปีน้เจ้าคือเมืองแสนรอยวันเมื่อได้มีจอดมีเจมาเก้ากาันดังน้ำรันเทียงเย่อปีน้องโคเขียววันให้เดกใกลได้ยิดีเสยนไปเมืงองยิดีลายกันใตลาว่าตั้งเมืองลางด้โคเขียวย้อนอิทองจู้ มาดผ่องดินเขื่อนเหล่าเพิ่มมีเขื่อนเหล่าเพิ่มมีก็เฮเฮ็ดแล้กว่าความว่ามาก,กับปวดน้ำน้ำรันแท่งปองว่าปราชีลังน้ำแอด๊ดผีโคเขียววันให้วันมือไหนอันที่ตรงหนึ่งกว่ามาอะไรเนื้อมึงไใจปอดหปเหล่สิบปะเจ้าเปิงเลี้ยวกันเป๊ะห,หลีงามงามหลีอามทนปีนอ้อ่างต่างไหลปอว่าโคเขีวขยวเคยใส่เสียนไม้ลายจือ้อมุ่งหอเฮือน น้ำลันย่าก็าสีโป๊ะจอเกเมดังสิงตีปัง้างก็สุดหรอเอาอเมืองลาก็าสุดหรเอเล่าไก่ก็หรอน้ำสันจะได้สุดหรอเอาเอามื่อเดี๋พ่อตีเอาก็เอากูตีกับพวกเฮ็ดกันใต้ได้เฮ็ดตาคนเมืองไทยปัดปื้นตีเอาวันละวันหนึ่งเลยมันผิดไปกะเอออันไหนปีน้องทั้งหลาย ปาตีมือสูงจิดได้คาวันมือไงเพราะเดยว่าสูเจ้าหยองหา้าในสำารับพิจารเพราะเดว่าสูเจ้าเฮ็ดสังดาในจองสูเจ้ามีความตกกว่าดีแล้วก็ตีกว่าดีแล้วก็ยอบกว่าดีแล้วก็จ่กควรดังนั้นดังหลายเด็ดตินหันว่าไล่เก็บเสียนไม้มุงห่อเฮือนเจอในบาดผ่องตินอีกทองจุสูเจ้าหน่ ตายเกลียกส่ซกันนั่นกุ้ย,กกนนอยเออลีอามทุนเวลาพี่ดอขาหันเสียไปเมืองมาลาดัดแลตรงจักกันเดาได้คลิปวิดีโอที่หนึ่งกลางไหน,นย่อบน้ำไหม่วานหูหนาเมืองเย็ยนเออเมื่อวานเลยตี้จอกนั้นก็ย่อบลิปกว่าวันสองวันปวนมาเลยเปลี่ยนก่อวานเลียวอ่ะเออวานาสามสามยัหนึ่งก หวังว่ามาดังคุณปอนสาเนนทุ่งยิงเมืองลางเจอในเจอลายเลียวกันอยู่ดังเมืองกึงก่อตัวหลังนั้นเมืองกึงก่อบีบยนันทนี่อันนี้อีโคเขียวอยู่ไว้กว่ากว่ามามานเนียจับเมืองกึงนำรันปีดอปันเฮียงวันเมื่อไงก่อเก็บเสียษไม้หมู่หอเฮือนปีดอปัดด้วยลายย่อยามดีเลี้ยงหุ่นใหม่เขาก็ล่วงเอาไว้เมือ่อวานนี่เมื่อซึ้อแน่กับปอนล้าทุ่งเมืองเย็นเจอในก็มี มังดิกติก๊กปาติ๊กติก๊กหีอามทนุนนะปีเขียววันให้เดี๋ยวว่าเฮตตาคนเมืองใต้ก็ก่อตั้งมาหนึ่ง,งก็บอกหกสิบสี่ถึงมายามเดียวห้าสิบเจ็ดปีนหรีเจ๊จิมอันคนเมืองใต้เหยจ้ำเลยมันมีน,น,นะกว่าแล้วก็ปันคนเมืองฮาวคายย่าด้หา่ผือเลคานใจเป็นน้ำหูน้ำตาเอาไว้ลองนด้ปีนอหูปันเทียงทั้งหลาย อ่ำจางลัดชัง,งอ่ำว่าเจ้าสังขาปพอมีคนเมืองเจ้าของเผ่นลินมืองสูขา,าหฮกูก็อปอได้ยินข่าวโควเขียวมือแล้วก็กวังมือน,นั่นวขวังจอมไล่เฮ็ดเขามันอ่ำอยู่ในลักษณะที่ว่าตับซิกตาติดตะเกียบเขียนมือลยตาเอาขึ้นจิได้มันเป็นจุ่มยิบกองกลางอันเสีได้เก็บเสียนไม้ได้จืดอิงทองจู้มุ่งหัวเฮื่นตีนันตีนัยออ หายยอดปีเดียวเก็บขอนย้อนเงินหนึ่ปานสิบปันห้าสิบเจ็ดปีปีหนึ่งวันว่าหมางก็ไปเกิดเสียนไปมึงก็ไปเกิดเขาเกิดไม่อยากหันจอดหันทีกูก็จองหันให้อันจะกการเชียลองเต้อันปีน้องโคเขียววันให้เขาหมอบอับอันกวนมึงได้ปีน้ำผูน้ำตาอยู่ไหววันมึงได้เอออันนี้ก็ตรงถับปีน้องปัญเฮงระหูกอที่หนึ่งเจอนเขามาด้วยอาหารยามเดี๋ยวจอยแชร์ จอยปืนเพ่บานนี้หนึ่งเมื่อแล้วหนึ่งปากก่อกัอนหนึ่งปากแช่เอาไว้เย็นจมปีนอกันแหง้งข่าวเมื่อไล่ไ้เติเลยว่าข่าวคึกคักข่กขาวาลัลลาโคเขียววานให้ได้ซิกมนันม่ลองเคียงแข่งกันซิกดอกันแก้มไว้งากันไว้ทีเลยเเจอกกูได้อ่างโตจิงได ต,ตีวา่าปอดกลางฮะปอดตกวฮะพี่ดองปันเทียงทั้งหลายปอลูกตังจกเมมาหลังผงโหวให้กุยมาแทงแก,ก่เปอาไก่อันนั้นเขาเข้างมาจกปุ๋ยอันจุ่มโคเขียววันให้ลูกย้อนกว่าตี่ตับโจซึ่งบ้านเสียเอาคือมินมาตึกของเสียวขึ้นจิตใจอืำหื้อกำนันมาในาในกูก็ได้ตวงกันไปตีนั่นเนี่ยจกปุ๋ยกวยมือในข่าวมันหลากหลาย มีลองเคียงแข่งกันแก้มเลยเคียงแข่งกันเฮียงไปข้อเขียวแต่อำ่ำไข้ถอยนั่นหย่าลองตัง้งมองโลกเขียวสมเอาตับมาเอาตับซึกงเสียพืชจิ้มแล้วก็หีบเข้ามาป้อสิงกองเตียบพระสมโืชมินป้อว่าอ่ำไปในคำติญ้ากินสังเข็งต้าซึกมันถึงกรณี้าขื้นมินทานจะว้คอเขียววันื้อนี้ อำนั้นก็เกียมหา้ามนั้นก็อนลอกเรียนห้าว่าการแทงกำหนึ่งปีนอจ้าวคือมึงสันนอยปีนอังกันกวนเฮิร์เดียวกันเจือพันเดียวกันจอยกันตึกโตอาสีจอยกันเป่าเป่า,ปา,ปา,ปาสวด,สด,สดมาจำปากปีมาเรื่อยๆห้าสิบเจ็ดปีเออปูเ่เฮาเสียงกรรกว่าล,ลายลายปอกมึงหล่อเลี้ยงก้อนขอปูเ่เฮามด้านหาันปูเ่เฮาซ่องอันท้างเสียงกรรกว่ายะ โฮมกันเป่าโฮมกันสดโฮมกันเฮ็ดพอคนเมืองถาม,ถาม,ถามทางถึงว่าให้เกียงยื้อกันต้องเตี้ยงต้องเตี้ยงในป่าถืนเราก้ามกว่าอุบกันขึ้นแหเฮ็ดก่อกันแห่กล้าขายจ้องกันแหก้ามโฮมกันตึกอาอาสีของเสียวขึข้ขในใจึงได้เฮือรีอามไหมข่าวมือในใหน่อยในเสีนยนไปเมืองเปิดตัวแบบเอเด็ตผีโคเขียววันให้ ย่อกอดับโดซึ่งมันแข็งแข็ง,ขงการสึกกันแก้มไว้ดีจอกกูแลอ่างโตในจองโค,โคเขียวดบปันเสียงมันเตี้ยใส่มองผ้าตุงยันกุงฮะเสียนไปมองได้อำทางว่าเขาดีฮัดเตียยย้อนปูว่าม่านปีนเขียบย้อนปูว่าโค,โคเขียวเขาก็ไม่ลองก้องกก่กันดีเจ้าซื้อเทียน ເຈົ້າຊື້ທຽນໄດ້ໝາງເກົ້າກໍລັດວ່າເປັນປະມານມີໃຕ້ຊື່ໝານເຈົ້າສີ່ທຽນເຮົາວ່າເຈົ້າກິສິຕຮົາສປປສປີດອງັນທຽຫຼອາຄຽຂສຕິຕຶກກັນທີກກູອຕຊໃນຂໍຄຽມມຖອຍມຶ້ງໝານໍາຄິບຂາຈນອງທີພາຍກັນສິບດຕຫນີໃນພຄປຕຸຍກ ก่อบนั้นกูก็หันถึงเรื่องขยามเดี๋ยวจองโคเขียวเดือฮัดยืมมันหลายๆก็อันวีเอฟซีแสนไวมือเดี๋ยวลาดว่ามันอ่ำฮัดอ่ำมีวันดได้ยืมมันเวไกจองมันฮัดยืมโคเขียวฮะมันได้ฮัดเอามันไวเผอเผอตายก็ไม่เลยพอนียกเออทีไหนกยปะเขาขามาตุ้ยเมื่อเดี๋ยวย่อเกาะยามเดี๋ยวตามองนอกเขียวเดือฮัดขิงตา ตับโดซึ่งมันที่ๆๆวาๆวนั่นในมันมีดังเลยมันมีเมืองมันมีวันโคเขียวตื่นเตะห่างเหยียนพวกโคพวกเลี้ยงหน่อยสิได้ซ่องเออมือปีสามห้าหน้าเขาอาเขาเย็นกรุงดีปิดออสั่งมาห้ายมยามาไต่ก็อเลยก็เลยกระยับตื่นอำ่ำบ้วนว่าโคเขียวติดโตสุฮัดยืมมาหนอห้าในลาดมาโดยทั่ว มาเนี่ยฮัดยื้เขาอามจะว่ามาอามจ้อยเขาฮะเอาว่มมาเลปยนเอาอรวดเอาก้าเขาในคู่เนเวียงดีปังดีเบียงเสร็จได,ด้ติกต๊กโตาสีของเสียวขึ้นจิตใจโตอต่างร่าก,กองกลางปันตื้ตอแางเนยคู่นเนเวียงเหมือนเจอกกูฮ่าเขาเขาวันเน้เวียงเมืองสูหฮ่าสีป่ปอฮ่น้่รันฮะในกูก็หันเอาไว้มิ้องก้องกายกันเสร็จได้ติ๊กสีของเสียวขึ้นจิตใจกล้วยกาโคูเขียววันให้นั่นกว่าฮิดพิษ คอมักมันคออไรใจเจียงหิม์วันตั้งในจองไรอุบกันไว้ครับว่าป้อนตึกอ่าสีของเสียวขึ้ได้เงื่งเวทถอยออกเป็นดียวออยากขีดจานิงามซื้อในใฮ้กว่ายืดผีเดียบมึงแข็งมึงยางเอาไว้จอยทับบดซึกบากนในหลิกจ่องไรมักมันกันฮะมนในเต็กใจโคเขียวเฮ้กว่าจอยยืดผีเดียบมึงแข็งมึงยาง เมืองรักแข่งให้กว่ายื้อผิดแอบตังเมืองทุนเมียนเหนงเขาอ่อนหัวเอาไว้เจา้ายอมเห็ดป้อมเห็ดได้จึิงหรือฮะลำมือมันเจ้าไล่แน่มือเดียวแน่เจา้ารีรีมได้ก็ลำขึ้นอเออรีอามทนน้ำมันเปียว่าน้ำมันเปียโป่งเตียกมันอาซี ของเสียวขึ้นจึงใจถอยมาผัางคงโมดเดียวนแอดผีโคเขียววันให้ได้ซึกมันตึกโตํำกัมนมาเต้โคเขียวด้ระล่าอาชีของเสียวขึ้นจึงได้แน่นั่นหนหะม,มันจอยเฮ้านะมันเดียวขอองังเสในสีมาลัดเฮ้าเต้เฮ็ดถีจอย่ะสุดดีมันพอใจเฮ้าถอยมาผัางคงเจ้างือเนี่ยมันก็ตื่นดีมาบนี้ได้เชี่ซ้อมอาสีของเสียวขึ้นจึงใจว่าหัน เสียนด่างเหลียวกันอันมนันคิงแขงตัวเขาน่องแบบนี้ซีซ้อมในหมูม่เย่ปีน้องหูปันแห่งดังหลายน้องอยู่หิมปีปีอยู่หิมน้องปีอยู่ร้อยคนน้องอยู่วันให้น้องอยู่วันให้ปีอยู่ร้อยคนร้อยปุก,กะลาร้อยตัวนจก,กว่าซึไงห้เปิ้ลยืยวันให้อ่าสีเข้าจอยเดี๋ยวเปิ้ลยืยร้อยคนคู่เขียวมาจอยสายเลือ,อ,เลอ,เลอดเหลียวกันก้นคือเลียวเพียงนีนเดลียวภาษาความรักเดียว เฮานั่งกันนี่ปอ l y h o m e กันสิได้มังไอตุ๊บจ้าเฮ็ดสังไรเฮ็ดปั่นการไอตุ๊บล่ะเข้ายามำีิมันซิมอนาสิเดีย้ำกุ้งมังตายทั้งน้ำทั้งหลายอันสูขิงแข็งโตกันอยู่วันมือได้ตีเกล็กกูได้อ่างต่อมาได้เหียปั่นสูโนดปั่นสูมือหนังผักกลุ่มส้มไข่ไก่ต้มกับเรามือหนังเข้าเหนียวปีน้องหมูเจน้ำคำนั้นอาสีก็อันจะก็ช่วยแต่ถือช่วยฮะอยู่ร้อยแต่เลี้ยงเลไรอยงมือช่วยง่ายๆฮะ สุดที่เขาอล่มเขาปเาย่เอออันน้นเมื่อลังป้องจุสามจุมสี่จุมอันแอบพียนสีสียิบไปลองเตะมันมีเจ็ดจมอะคุยกวันเมื่อไรสุดจอยกันหมดลว่ามันมังเนะจอยกันเลียนปลายฮะนั้นก็จอยกันเคียฮะอ่นะา,น,าน,นั้นก็ตูเผยตูมาลยเฮกัมในได้มันมังอะส่องเกาในหนื Chuyên trà loay loay, chuyên trà hàng quay, nàng hứa tiêm tốc biến khương mưu bờn chư này Bị nó đang bản thân tăng lái Cũ cậu, bà thầm xinh cong tui Trọng mắt đẹp đẹp Trọng mắt lắng Trọng đêm măng ngân đi kẹo củ đẹp, áng to Mong nụng phá đông trong đeo hư mịn ma ha Trọng lấy mắt bòi, mưa nắng khô khéo hoang mai dư, à xì khóng xìu khinh xinh năn ha Bà tui đi này เอออันนี้เมื่อเรยวไล่ซึกมันหาไลส่สด็จมีดเงี้ยนเขากูเจาะกูลองกูล็อกกูไล,ล่ๆกูไปไปเมื่อว่าเผือตัวรายการเสียนใบมือนางข่องยูทูปพ่องตีหูดีซึ่มันในปีดอเขาลาดว่าเงางุ่นใหม่ปางเผอตีตต่งยาน,นั่นโคเขียววันให้ถูไทยไลอาควางอเย็ดีไปตีเห็นเงางุ่นใหม่ได้ติด ตีเรยถามตั้มมาโดเอ็มจ้าตีเรยสต็อปกุดยึดเตรียมได้เฮ็ดกว่าเจ้าซึกสู้ยายโหงกังกงกักงักเอออันไหนขนาดเมียวอยู่ได้อัน,นไหนซึกมาอันวะไหนตีเรยถอมข้อสั่งเออตีเรยเขามี้นออนไลน์เขาปั่นคว้างให้จังกเกตเฮ็ดเออใครเมืองใต้ซ้ำถอมข้อสัง่งยานสู่ผู้เขียนศัตรูอันไทยวานั่น thâu để hết đi ông mừng đây là Ờ, anh này hả chiến tra loay loay và cả chiến tra hàng quay quân đội lì lì bị khiêu hao cả lôi loang lại dùng dám nạp thú xem mấy mương ngô là khô khiêu có biến quân mừng đây anh hát chữ cứ để bàn mương để mình có tiền mi เว้ยกาได้มีคนหลงบางก,ก็อากาศขากีสามจามานาหูใจเพียงสุงเสร็ใครพร้อมด้วยในมันก็ได้มีเอาไว้กอบไหน,นลองในบินรองหูปันแห่งทั้งหลายให้กูก็ปักตาเสียด้วยวันสองวันในจ่องสิงกองดีเตียบจ่องหมากตีหลังจ่องดีมังจ่องดีหดกันโคเขียวจ่องดีลึบมนันมันจ่องดีลึบโคเขียวว่าเอออยู่ที่ศูนตัวได้หยุ่ยนยามาโคเขียวมันฮัดเยอฮะ เงแข็งก็เคียงแข็งนะพอมาปล่อยปึ้งบ้างก็ซ่องอนะมันตอบไรข่ะนะเฮสังเลยว่าล่ะม,มันรรมีเฮือมินเบิร์นอมากมาปล่อยดีวันให้ก็ยกย้อยมาเลอเพิ้นฮู้ดียบย้อมเออทีอ่อนอ่อนเนออันไทยว่าจุดอ่อนจ้ามได้เลยว่าผมยุ่มเพื่อนเจ้าผังผ้าอยู่ดีแล้วเจ้าซื้อเทียนอยู่ดีแล้วเปิ้นเอมากมาปล่อยก้อยยกย้อยอ่ะอ่ำพ้องหรือไรตีคาโนในใจคุณเสียงคือใด เจ้าสู้ด้านอ่อกเขาก็ต้องป่านนิดๆอันนั้นดีดีสู้ยาวอย่าบีย่มาอันนี้เอ็ดลูสู่เจ้าอันนี้ก็ตรงดักปีดอปันแห้งในยามหูคำเมื่อเดียวอยู่ดีใช่ประก,การเวงเกียงใหม่จิงไทยกวยกามีลองกล้องก่ายจุ่มยิบกลองกังอันที่ได้ตื้อจัดจิงไตจย,ยาวก็ข่าวน้ำมึงไตู้่ข่าวเรียดไพ่ว่าตัวหนึ่งกันจริงจอยแช่ยาวก็จอยปุ่นเทบันนี้หนึ่งค่ะ หมื่อเลี้วเสียไปม,มึงก็ว่าอยู่ตีตีลิ้นคึกแ้มคึกดอนตีใช่ปากกาเมดดื่อไรมีปีดอค่ะมาสื่อกว่าเมาาื่อวัยวันนั้น่ะเนาะอ๋อค่ะแล้วก็แกมีลูกขาเข้ามาแทนอ๋ออ่านมาตัวใบไกฮะเนาะ Ao oh, ok, cả, siêu thương này. Ao Ok, ok chu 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 chu

ออกมามาถือว่ามีมีมีเพียงเพียงเดีกูกัยากว่าให้นี่นะเพราะออกขับออกมาตั้งสินนเห็ยนต่างหมืนทั้งในนี่สองหลอกนะคะไม่ก็ตั้งในมีหนึ่งหลอกหนึ่งหลอดหนึ่งหลอกหนึ่งหลอดลอยใช่ใช่ใช่ใ่ครัปีนท้นั้น้า่ายตัวยังได้ขนาดไหนเาไปไหน อ๋อเค่ะเค่ะาดีดีตรงนั้อเคไปเฉไปเฉยแล้วโอเคสีก็สีก็อ๋อนี่ดีใช้ประการท่าน้าใช้ประการตีหมู่วานเมขีฮะจำจำหู้งยาค่ะอ๋อ อ่าเพราะว่าบิดอ่ครับก็เราเผาสดใจตารางว่าสองพันปลายฮะนะเสียนว้เมื่อนี้ขายดีนิ่แป๊บนึงก็ยังลือนำอยู่ค่ะก็เราสนใจก็กลับสิ่มาะไรฮะน่ะป่างเปี้ยงไหมคะัเนี่ยไม่คะเนี่ยเอาค่ะเอาค่ะจอยเชฟเป็นผอค่ะมาส่งค่ะ